กราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับนี่กับเกม MU Archangel นะจ๊ะ ตอนนี้ก็เลเวล สี่ร้อยเก้าสิบ แล้วนะจ๊ะ มันได้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละ สี่ร้อยเก้าสิบ แต่เก็บไว้ มาอัดคลิปโดยเฉพาะเลยวันนี้วันเสาร์มีหลายแพ็คเหลือเกินที่ต้องเสียเงินก่อนอื่นขอเติมเงินก่อน แพ็คนี้คือแพ็คประจำของเราแล้วสุดท้ายเดี๋ยวมันต้องมีไอ้อันนี้อีก <coughs> ร้านค้าเพชรอีกหนึ่งชุด ขอกำลังใจสัก ยี่สิบ ไลค์นะครับ เหตุผลที่ต้องซื้อเพชรเพราะอะไร ร้านค้าเพชร มีอย่างเดียว น้ำยา อี เอ็กซ์ พี หนึ่งขวดเจ็ดวัน มาทำไมไม่เจอ เจอ ยืนยัน ปริง ใช้มา ใช้มา มันจะได้หินไอ้นี่อีก เอามาอัพก่อน ก่อนที่จะเริ่มภารกิจหลักของเรา อืมฮึ หนึ่ง สอง ปาบ น่าจะ ไม่มีอะไรละ อันนี้ก็ปกติ ซื้อสามอัน ไอ้สองอัน โอเค เริ่ม เปลี่ยนคลาสที่ห้าคือจุดเริ่มต้น คือเลเวล สี่ร้อยเก้าสิบ แต่มันสามารถเปลี่ยนได้เลยไหม มันยัง มันน่าจะเริ่มเปลี่ยนอีกทีคือ ห้าร้อย อันนี้มันเหมือนแค่ไปไล่ตีมอนปกติก่อนเห็นไหมมันจะเขียนอยู่ฟังก์ชัน มาใหม่แล้ว นี่ ปรับแล้วก็รับ ปรับ กดเข้าไปดูก่อนซินี่มา จำเวท มีอะไรบ้างของผมเล่นเวท E N E อันดับแรกไปเลยสังหาร หนึ่งร้อย ตัว ไป สี่ร้อยเก้าสิบ เริ่มในการเปลี่ยนคลาส นะจ๊ะ อันนี้ผมยังไม่ได้ทำ quest ไม่ได้ทำอะไรเลยนะดูยังครบปริ้งอยู่เลย เดี๋ยวเราไล่อันนี้ก่อน มันน่าจะยังเปลี่ยนไม่ได้หรอก เราก็ทำเป็น อี พี อี พี ไปเหมือนคลาสสี่อ่ะ อันนี้คลาสห้า เริ่มต้นคือ สี่ร้อยเก้าสิบ มาถึงก็มาตีแมงป่อง หนึ่งร้อย ตัว น่าจะยังไม่มีอะไรนะ สี่ร้อยเก้าสิบ นั้นน่าจะแค่ให้ไล่ตีมอน เหมือนปกติก่อนตีมอนเสร็จปุ๊บ ห้าร้อย อาจจะมีอะไรแปลกใหม่หรืออะไรยังไงผมไม่รู้ ไม่เคย เราก็มา เรียนรู้ไปด้วยกันเลยว่า สี่ร้อยเก้าสิบ แล้วต้องทำอย่างไรต่อนะจ๊ะ เพราะว่าตอนนี้ก็ใกล้แพ็กเก็จรายเดือนแล้ว ใกล้ที่จะต้องเสียเงินแล้ว ตีแมงป่องทั้งหมดหนึ่งร้อยตัว มีตีมาหกสิบแล้ว ไม่มีอะไร ก็ไต่ตีไปเรื่อย กาเลตก็เก็บมาได้อยู่ประมาณแล้ว ในตัวมีหมื่นห้า ในคลังมีสองหมื่น สองหมื่นกว่า ประมาณสามหมื่นกว่าแล้ว แต่ต้องไล่ซื้อแหวนให้ทันก่อนเลเวลห้าร้อย น่าจะได้ซื้อเร็วๆนี้เนี่ย มันต้องถ้ามันได้ของดีๆ หรือไม่งั้นต้องสร้างปีกแล้วให้ตัวเด็กดึง รีบให้ได้กาเลตเจ็ดหมื่นห้าเพื่อมาซื้อแหวนให้มันจบๆไป อันนี้แมงป่องครบแล้วหนึ่งร้อยตัว ได้แค่นี้เหรอ อันนี้ได้ เฮ้ย quest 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 ได้แค่นี้ มีแค่นี้จริงๆเหรอ อันดับแรกแค่ตีแมงป่องเลยนะ แล้วต่อมาอะไรเนี่ย อ๋อ สามารถดำเนินการ สามารถดำเนินการต่อเพื่อเปลี่ยนคลาสเมื่อขึ้นถึง master ร้อยก็คือเลเวลห้าร้อย อย่างนี้ แค่นี้ รางวัล โอ้ย พลังชีวิต พลังโจมตีเพิ่มเยอะอยู่เนาะ แค่นี้ มีแค่นี้ เลือดสี่ร้อยเก้าสิบ ตีแมงป่องร้อยตัว จบ จบจริงๆ ไม่มีอะไรเลย เพิ่มเสียงหน่อย ทำอะไรได้ทีเนี้ย อันนี้ก็ไม่มี บอสโบราณ บอสโบราณนี่ตีแย่งกันตาย อืม ปล้นนี่เดี๋ยวค่อยทีหลัง คีฮีเลียไปแล้วปราสาทโกลาหลไม่มีอะไร โวบอส โวบอสรออีกสองนาทีงั้นเดี๋ยวไป solo boss ก่อน ตี solo boss เสร็จเดี๋ยวค่อยไปโวบอส โวบอสตอนเช้าเช้าวันเสาร์นี้น่าจะเดือดอยู่นะ เฮ้ย ได้ของอะไรมา ได้ของอะไรมา ได้รองเท้า แต่ไม่ใช่ของเรา ก็ขายดิครับ อย่างนี้ เดี๋ยวค่อยเก็บไว้ขายทีเดียว ว้าว อีกสองนาที สองนาทีลงอะไรได้ ไปโน่นดีกว่า มอนสเตอร์ จีมอนอันนี้รอไปก่อน โอ้ย ห้าร้อย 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 ตาย ตายเลย ทำไมเนี่ย ฮะ มึงจะทำไมเนี่ย มึงทำไมกับกูเนี่ย มอนมีตั้งเยอะแยะ มึงจะมาแย่งทำไม ไม่เข้าใจ กดแขนไลน์ หืม เราเอา skill ไปตีมอนหมดแล้ว เราไม่มีตอบโต้ มันค่อนข้างลำบาก เพราะว่ามันมี cooldown ของ skill มันไม่ได้สามารถตีได้เลยซะเมื่อไหร่อะ เขานี่จ้องมาถึงหวดเราก่อนเลยไม่ตีมอนเลยอะ เรายังตีมอนนะ โถ อะโถอะโถ อย่างนี้เนี่ยปลาใหญ่มันชอบกินปลาเล็ก แต่บังเอิญว่าเราเป็นปลากำลังโต ถ้าปลาเล็กจัดมันคงตบทีเดียวร่วงไปแล้ว เดี๋ยวต้องไปดูว่าผมจำชื่อเขาได้ก้าวอะไรก้าวซาตานไปไล่ดูพลังเขาดิ เป็นอะไร มันมีอยู่จำพวกมีอยู่กิวเดียวอะที่ชอบแบบ ไล่ตบคนอื่นเขาอะ อยู่ไหนนะ อยู่ไหนนะนี่สิบสี่ล้านว่าแล้ว อืม ตีทิ้งแล้วไล่ตามแล้วก็เลิกตี รอโวบอสดีกว่า โวบอสโวบอสอีกมาแล้วมาแล้ว โวบอส โวบอสสี่ร้อยหกสิบ ขอกำลังสนับสนุนจากเพื่อนกล่องนะจ๊ะเพราะว่าตอนเช้าคงมันค่อนข้างเยอะพอสมควรเลย มีเพื่อนอยู่บอกก็ไม่รู้ ได้ของมาสองชิ้นวันนี้น่าจะขายได้อยู่ สองพัน ได้กระเล็ดเพิ่มมา สองพัน ก็ดีโอเค ดีกว่าไม่ได้อะไรเลย เพราะว่ากระเล็ดที่ทำ quest ทั้งหมดเบ็ดเสร็จต่อวันผมจะได้ที่เป็นเป็นเหรียญอย่างเงี้ยนะ เนี่ยเป็นเหรียญเนี่ย น่าจะอยู่ประมาณที่เคยดูมันน่าอยู่ประมาณหกร้อย น่าจะได้อยู่หกประมาณหกเจ็ดร้อยหกร้อยห้าร้อยหกร้อยอยู่ประมาณเนี้ย มันก็ค่อนข้างเยอะอยู่ต่อวันวันนึงก็ห้าห้าห้าร้อยก็ห้าพัน ก็เยอะแล้วอ่ะ ค่อยๆเก็บไป น่าจะต้องรีบ ก็ต้องสร้างไปอีกอย่างเดียว หาอุปกรณ์มาแล้วก็สร้างปีก ให้มันขายให้ได้แล้วก็ตัวเอาเอลน้อยดึง ปีกไม่งั้นไม่พอ เพราะตอนนี้พี่มีอยู่สามหมื่น สามหมื่นห้าอ่ะมันใช้อยู่เจ็ดหมื่นห้า มีสามหมื่นห้า สามหมื่นห้าไม่พอขาดอยู่ประมาณสี่หมื่น สี่ห้าหกเจ็ดอ่ะขาดสี่หมื่นอ่ะ ขาดเยอะอะ ไม่มีคนจริงๆปกตินี่โวบอสเช้าเนี่ยคนเริ่มเลยนะนี่เพิ่งแปดโมงกว่าเอง คนไปไหนกันหมด แต่ของออกดีนะขนาดตีตัวธรรมดายังได้ม่วงมาสองชิ้น ต้องตี World Boss ได้ม่วงอีกสักสองชิ้น ขายของอย่างเงี้ยมันจะดีมากเลยได้วันละหมื่นสองหมื่นนี่ก็ได้วันละหมื่นนี่ถ้าหาได้วันละหมื่นกาเลตนี่ก็ไม่ใช่แค่อีกแค่สี่หมื่นสี่วันนี่ก็ได้แล้ว ทันอยู่แล้ว ทันเปลี่ยนคลาส ก็ขาดอีกแค่สี่หมื่นเองอะ มีให้ป้นไหม อะไรอะ อะไรอะ อะไรเขียนอะไรวะ อ๋อปล้นกัน เราปล้นได้อยู่ปล้นปล้น เขาปล้นกัน อ่า เขาช่วยเราตี ต้องถอดชุดกันด้วยอืม พลังเขาเยอะกันแล้วนะไล่ตอนเนี้ย สูสีดูดีเลยนะจ๊ะ โอ้โหโวบอสเนี่ยมันช้าเนี่ยมันนานมันลอง drop ของแต่ดีผมกวาดล้างได้อยู่สามครั้งโวบอสตีแค่สองครั้งก็จบละ วี หก มันสบายเงี้ยมี วี พี อะมันกวาดล้างสิทธิดีมันไม่เสียเวลา ถ้าสมมติไม่มี วี พี ตีห้าครั้งนี่แย่งกับเขาโอกาส ลำบาก ใกล้แล้วเลยสิบหลอดมีคนมา ต่อมันไม่ให้ตีเว้ย มันจะตายแล้ว บอสอาจจะตายแล้วไม่ให้ตีหรอกถ้ามาแต่ตอนแรกก็ได้อยู่ สาม สอง หนึ่งของม่วงออกมา เปี้ยง เปี้ยงเปี้ยงมีม่วงอะไรมามั่ง โอ้โหไม่มีกวาดล้างหนึ่ง สองเงียบกระดิบเนี่ยกวาดล้างอ่ะไม่มีอะไรเลย เดี๋ยวลองเปิด ป้าบ ป้าบป้าบ ป้าบ อืมม่วง ม่วงดิ ม่วงแบบม่วงกริบเลย โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับวันนี้ Master สี่ร้อยเก้าสิบ ก็ไม่มีอะไรเริ่มต้นการเปลี่ยนคลาสแค่ไปตีแมงป่องร้อยตัวเสร็จแล้วก็รอเลเวลห้าร้อยทีเดียวในการเปลี่ยนคลาสเลยนะครับก็เดี๋ยวค่อยมาเจอกันอีกทีสำหรับ อี พี เปลี่ยนคลาสนะครับอันนี้ก็แยกๆกันไปอันนี้เริ่มคือเริ่มนับหนึ่งคือสี่ร้อยเก้าสิบเจอกันอีกทีคือเลเวลห้าร้อยในการเปลี่ยนคลาสนะครับก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยถ้าผมพูดอะไรผิดพลาดประการใดไปก็ต้องขออภัยไว้ในณที่นี้ด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไปละบ๊ายบายสวัสดีครับ